มาถึงแล้วนะครับ โรงแรม ริเวอร์แควร์วิลเลจ
ก็ต้องมีตลาด <laughs> มันก็มีกลุ่มที่สนใจอยู่เนาะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสปาออนเซ็นกันนะครับ15 บ่อ เรากำลังจะไปสปาแล้วนะครับ ไปสปาแล้ว
ปลา
นั่งเรือไปด้วย
กลางน้ำ
นะ
เย็น
นี่ครับ เรานั่งเรือมาถึงที่นี่นะครับ
เนี่ยครับ ชุดสปาของที่นี่
2ก่อนนะครับอุณหภูมิ38 40อันนี้คือบ่อ2นะครับ38 องศา นะครับ
หัว
เดี๋ยวเรามันมีทั้งหมด15 บ่อ แล้วก็เหมียวมีบ่อน้ำนมบ่อปลาก็มีนะครับบ่อ
นี่ก็บ่อ
แต่บ่อปลานี่ปลาเอาออกครับกลัวโควิดติด
ช่วงโควิดเขาไม่เอาปลาออก
ไม่ให้เห็นหุ่นนะครับเดี๋ยวจะติดใจกัน ครับ บ่อหนึ่ง บ่อน้ำร้อน อันนี้บ่อหนึ่งนะครับร้อนมากเลย41 องศาครับ โอ้ย เขาบอกว่าห้ามอยู่เกิน 15-10 นาทีนะครับถ้าเป็นความดันเป็นอะไรเนี่ยนะ โอ้ จะไหวไหมเนี่ยร้อนชิบเป่งเลย เอาละครับขอแช่ก่อนนะครับตอนนี้นะครับเป็นบ่อร้อนนมนะครับร้อนนม ร้อนนม บ่อสาม
เอาตรงนี้ค่ะวิดีโอนี่เหรอ นี่ค่ะอย่างนี้
นี่บ่อสามนะครับ
ของเขา
บ่อสามบ่อสามอ๋อ เอ้ย บ่อสามครับ สูตรเทวดาเจดีย์ใส่อะไรบ้าง
ผิวหนังอักเสบเป็นผื่นคันเนี่ยเดี๋ยวดู
ยูคาลิปตัส
เนี่ยเขาเอ็น
เห็ด ชุมเห็ดเทศแล้วก็ใบพับพลึง เถาเอ็นอ่อน เดี๋ยวเราไป ห้องที่4กันนะครับ ถึงแล้วครับห้องที่4บ่อสมุนไพร ฟ้าทลายโจรใบพับพลึง เห็ด ชุมเห็ดเทศยูคาลิปตัสอุณหภูมิแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ นี่นะครับบ่อ 4บ่อสมุนไพร นะมี สมุนไพรของเทวดาเจดีย์นะครับเกือบทั้งหมดเลย เราลองมาแช่เป็นขวดเลยนะครับจากใช้เป็นขวดแล้วแช่เป็นบ่อเลย ร้อนมากครับในนี้ 40-42 องศาเดี๋ยวเราจะลองทำชานมดูนะครับ ชานม ดูแล้วเดือดเลย หลังจากออกบ่อ 4นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่บ่อ 5กัน นี่ครับบ่อ 5บ่อสมุนไพร เติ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  เอ๊ะจะร้อนหรือจะเย็นเนาะ นี่ครับ เราค่อยๆลงนะครับ มันก็ร้อนเหมือนเดิมครับบ่อสมุนไพร โอ้ย มาถึงบ่อ 5แล้วนะครับ บ่อสมุนไพร ร้อนชิบหาย โอ้ย ข้างหลังคือสมุนไพรนะครับ นี่ครับสมุนไพร
ถ้ามาหน้าร้อนนี่แช่ไม่ได้เลย
การตีโป่งสมัยก่อนนะครับ ตัวฮิปโปครับ เราขึ้นมาจากบ่อ 5แล้วครับเรากำลังจะเดินไปที่บ่อที่ 6บ่อน้ำแร่นะครับบ่อนี้ครับ แป๊บเดียวดีหน่อยครับอุณหภูมิปกติ ลงเลยนะครับ โอ้ค่อยดีหน่อย ความรู้สึกเป็นธรรมชาติ โอ้ เจ้าช่วยด้วย อันนี้กำลังเย็นสบายเลยครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่ บรรยากาศนะครับ ติดแม่น้ำแควน้อย นะครับแม่น้ำแควน้อย เราจะเดินไปที่บ่อ 7กันนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวหาก่อนนะครับ แล้วเราก็หลงทางครับเราหาบ่อ 7บ่อ 8ไม่เจอ เดี๋ยวสักพักนะครับที่เราถามเข้ามาแล้ว เราเจอแล้วนะครับบ่อ 7บ่อ 8ไม่รู้จะร้อนหรือเปล่าครับ อ๋ออุณหภูมิบ่อ 7 37.9 นะครับบ่อ 8ก็37ถึง39องศานะครับ บ่อ 7เขาเรียกว่าบ่อชาจีนชาใบหม่อนแล้วว่าลางจืด ส่วนบ่อ 8ก็คือ อุณหภูมิธรรมดานะครับ บ่อจีนนะครับ ไปชาจีนก็ต้องมีหยินกับหยางนะครับ ร้อนนะครับร้อน ตะกี้เรายังอยู่อุณหภูมิห้องนึงก็โหก็ร้อนเลยเว้ย โอ้ ดูกัน เดือดไหมครับเดือด โอ้โห ร้อนโคตรเลยครับร้อนโคตรเลย โอ้ยมีชาใบหม่อนชาจีนนะครับชาอูหลง โอ้8ต่อนะครับ
เรียนเลย
เรียนเหรอ ก็มาถึงป.8นะครับอุณหภูมิกำลังดีครับเอ้ยเกือบแล้วครับเกือบ มือถือเกือบหล่นน้ำครับ ครับ
เรียกแมวเมียวเมียวเมียวก็มาเรียกแมวเมีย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 วก็ไป
อุณหภูมิกำลังดีเลยครับเมื่อกี้บ่อชาอูหลงนี่รู้สึกจะร้อนมากครับนี่อุณหภูมิเท่ากันเลยนะครับเนี่ย เมื่อก่อนนี้นะครับอันนี้มีบ่อปลานะครับ ก็คือแต่ตอนนี้ก็คือโควิดเขาไม่เอาปลาออกไปหมดแล้วครับ ก็เป็นบ่อปลาเดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่ครับเมื่อก่อนนี้คือจะมีปลาเยอะแยะเลยนะครับไว้ตอดขาตอดตัวนะครับลงแช่ทั้งตัวก็ตอดทั้งตัวนะครับ ตอนนี้ปลาไม่มีครับโอ้ย อันนี้คือบ่อ7บ่อ8นะครับเดี๋ยวเราไป ต่อกันบ่อ9บ่อ10นี่ครับบ่อ9บ่อ15ไปทางนี้นะครับ ถึงแล้วครับบ่อ9แดดร้อนมากครับ บ่อ9เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บ่อไม้ไผ่นะครับบ่อไม้ไผ่ บ่อ9ก็คือบ่ออัญชันนะครับผสมอัญชันต่อต้านอนุมูลอิสระ บ่อนี้ก็ร้อนเหมือนกันนะครับบ่ออัญชัน ร้อนครับร้อนบ่ออัญชัน บ่อ9นะครับบ่ออัญชันก็จะมีผสมอัญชันดูนะครับน้ำมันก็จะแบบออกม่วงๆหน่อย ม่วงๆ เดี๋ยว เราพักแป๊บนึงนะครับหาบ่อ10กัน บ่อ10นะครับ ดูซิบ่อ10จะเป็นยังไง ประโยชน์ของสมุนของการแช่น้ำนมนี่นะครับน้ำนมสปาบ่อ10น้ำนมสปา เดี๋ยวเราจะแช่บ่อน้ำนมนะครับ นี่ครับบ่อน้ำนมโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ แล้วผมก็มาถึงบ่อน้ำนมนะครับ มันจะเป็นคลีโอพัตราให้ โอ้ มันเดือดยังไงวะ โอ้ ร้อนครับร้อน อ้ยะเนี่ยครับสีจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ย โอ้ย ขอไหว้ก่อนแล้วกันนะครับนานๆจะมีนมให้ไหว้ที จากบ่อน้ำนมเราก็ไปต่อที่บ่อที่ น่าจะเป็นบ่อ11นะครับ บ่อ11ไม่มีอะไรบอกนะครับว่าคือบ่ออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สรุปสุดท้ายก็มันก็คือบ่อน้ำร้อนนะครับ แต่มันไม่มีบ่ออะไรเลย เดือดเหมือนกันเดือด
ล้างตัวล้างตัวล้างจากน้ำนมอย่างเงี้ย
ล้างจากน้ำนมนะครับ
ล้างน้ำนมเดี๋ยวไป
บ่อ11นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปอาบน้ำ บ่ออะไรดีวะ บ่อกาแฟบ่อกาแฟเดี๋ยวเราจะไปเอาบ่อเอสเปรสโซ่นะครับร้อนชิบหายเลยไปแล้ว แล้วเราก็มาถึงนะครับบ่อ12บ่อนี้จะเป็นบ่อกาแฟนะครับ เขาบอกว่ากระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตช่วยขับพิษออกจากผิวบำรุงผิวต่ออนุมานสารอิสระนะครับไม่รู้กาแฟอะไร ลงไปนะครับบ่อกาแฟ เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่เดือดนะครับ
นี่คือกาแฟ คาปูชิโน่
ฮะ นี่ครับเอสเปรสโซ่เดือดครับ ร้อนชิบหายเลยโอ้ย
คาปูชิโน่ มือถือนี่อึดเนาะคนใช้ไม่ได้
กาแฟครับกาแฟ
คือคนที่ไม่
นะครับเป็นบ่อยูคาลิปตัส ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายแก้หวัดนะครับเดี๋ยวเราลงไปข้างใน บ่อยูคาลิป
ร้อนกว่ากาแฟอีก
ร้อนกับกาแฟอีกเหรอ เราต้องลงนะครับไม่ลงไม่ได้นะครับไม่ครบบ่อ โอ้ เดือดเลยครับ บ่อยูคาลิปตัสร้อน ร้อนร้อนเลย ร้อนทุกบ่อครับ ไม่ไหวไม่ไหว พอละพอละ ร้อนมากครับร้อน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 14บ่อนี้บ่อปิดนะครับปิดปรับปรุงนะครับบ่อ14บ่อสุดท้ายแล้วนะครับ บ่อ15อยู่ตรงไหนวะ ศาลาหยอดเกลือมีด้วยเหรอครับ เจอแล้วครับบ่อ15บ่อแร่บ่อน้ำแร่อุณหภูมิปกตินะครับ แล้วเราก็มาถึงบ่อ15นะครับ อุณหภูมิปกตินะครับอุณหภูมิห้อง ใช้ได้เลย ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป ครับ นะครับ บ่อ15อันนี้มีศาลาหยดน้ำด้วยนะครับ มันจะจมบุ๋มลงไปหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ บ่อสุดท้ายแล้วครับบ่อ15เย็นเย็นสบายเย็นสบาย เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกก่อนนะครับเรา15บ่อเราเรียบร้อยแล้วครับ มันรู้สึกเย็นเย็นวาบร้อนๆก็เป็นสุขภาพที่ดีนะครับ แต่เราจะกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ เป็นครั้งแรกของการมา อาบน้ำ15 บ่อนะครับ นี่ครับดู ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำผู้ชายผู้หญิงนะครับเราจะเข้ามาอาบน้ำ ดูการอาบน้ำที่นี่นะครับ ตอนแรกงงครับว่ามันเปิดก๊อกไงวะ นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับทุกอย่างมองไม่เห็นเลยนะครับ นี่ครับก๊อกมันอยู่นี่ ดู ปึ๊บ ดูนะครับก๊อกน้ำมันเป็นอย่างนี้ครับก๊อกน้ำ เราก็จะหามันให้เลย เปิดนะครับปึ๊บ หนาว การเปิดก๊อกน้ำนะครับ ของที่นี่เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เปิดอย่างนี้ นี่ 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 ปั๊บ โอ้โหแม่งทำ โคตรเนียนเลย ดูก๊อกมันดิ เนี่ยผมต้องหมุนดูนะดู ก๊อกมัน ปิดก่อนครับน้ำเขาหมด
อย่างนั้นเลย
นี่ครับ เรานั่งเรือแล้วมาถึงที่นี่นะครับ ดูนะครับ
จริงเหรอคะอย่างนั้นเลยเหรอคือการเข้าใจเอเนี่ยจะ60%งั้นเอแล้วเอจะสื่อสารไม่ค่อยได้แต่ว่า
เดี๋ยวเรา กลับมาที่รีสอร์ทก่อนนะครับ
ใช่หลายๆอย่างเขา
มาถึงแล้วนะครับ โรงแรม ริเวอร์แควร์วิลเลจ นะครับ
มันก็มีกลุ่มที่สนใจ